สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพงสู่ขู่ทุกคนครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามช่อง Lamsamchannel เอฟ ซี หลายๆท่านก็ขอบคุณนะครับที่ท่านเข้ามากดติดตามช่องให้ ผมก็จะถ่ายทอดสิ่งดีๆก็คือในเรื่องของเกษตรพืชและเกษตรสัตว์ วันนี้ก็คงจะไป เอาความรู้ในเรื่องของ ผมจะเลี้ยงเองครับในเรื่องของตั๊กแตนปลาตังก้าโมจีนไปเบิ่งหลายๆฟาร์มมาแล้วนะครับก็ได้ความรู้ ก็เลยมาปรับใส่แล้วมาเลี้ยงเพื่อที่ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ใดที่จะสนใจอยากเลี้ยงตั๊กแตน ตอนแรกนี้นะครับคงจะเดินทางไปรับไข่กับมุ้งนะครับกับอีกฟาร์มหนึ่ง ถ้าเป็นจังไดก็จังสิถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับไปเบิ่งเลยครับว่าผมเฮ็ดคอกจังไดเฮ็ดง่ายๆครับเพื่อลดต้นทุน ไปชมกันเลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel ทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ช่อง Lamsamchannel ก็มีโอกาสมา ถ่ายทำคลิปวิดีโออีกคลิปนึงครับซึ่งผมเองนะครับไปเรียนรู้จากหลายๆฟาร์มก็เลยจะมาเฮ็ด เลี้ยงตั๊กแตนปลาตังก้าโมจีนนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ของช่อง Lamsamchannel ได้เบิ่งนะครับว่าผมเฮ็ดง่ายๆครับ ก็เป็นไม้ยูคานะครับ นี่คือข้างบ้านโรงจอดรถผมเองนะครับ ก็เลยจะมาเฮ็ดคอกเพื่อจะถ่ายทอดให้พี่น้องที่กำลังอยากสนใจเลี้ยง ปลาตังก้าโมจีนหรือหลายๆสายพันธุ์ เฮ็ดจังไดไปเบิ่งครับมื้อนี้ผมกะ นะครับตัดไม้ยูคามาจากทงไฮ่ทงนานะครับ ก็มาเฮ็ดโครงสร้างตรงนี้จะเป็นช่วงเช้านี่รับแดดนะครับ แดดจะส่องมาด้านทิศ ตะวันออกนะครับอันนี้คือหลังคาบ้านข้างเคียง ผมก็คงจะเบิ่งครับถ้าเป็นหน้าฝนก็คงจะได้คุ้มด้านหน้านะครับปกติแล้วตั๊กแตนฝนจะมักแสงแดดนะครับผมก็เลยว่าเอามาพื้นที่ นี่คือหน้าฝนนะครับฝนตกแล้ว บรรยากาศข้างบ้านนะครับจะมีความชื้นแฉะแน่ แล้วเพิ่นก็จะซึมออกข้างนะครับนี่ก็คือผมปลูก ต้นไม้ข้างบ้านนะครับอาจจะ เป็นพื้นที่ที่ใส่ซอย ตรงนี้ผมใส่ กระเบื้องห้องนะครับ ที่ไปเบิ่งมาหลายๆคลิปก็จะคงจะเอาชอล์กขีดบริเวณนี้นะครับขีดรอบๆเสา เพื่อป้องกันมดหรือท่านใด ใส่ไม้หรือใส่พลาสติกนะครับสามารถใส่ขวดน้ำตัดแล้วก็เอาเสาลงจุ่มแต่ว่านี่เป็นไม้ยูคาครับผมก็เลย บ่ได้ใส่ขวดน้ำใส่เพราะไม้ยูคากับน้ำนี่จะบ่ค่อยถูกกันปานใดนะครับเพิ่นอาจจะผุพังเร็ว การตีคอกนะครับผมยกพื้นขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเซนนะครับประมาณนี้ เพื่อให้อากาศถ่ายเทนะครับท่านใดที่เลี้ยงกับพื้นก็เลี้ยงได้ครับแต่ถามว่าผมไปเบิ่งหลายๆฟาร์มแล้วนะครับ การเลี้ยงกับพื้นก็มีส่วนหนึ่งความชื้น นะครับปกติไม้ยูคาสลับกันไปเพื่อรองรับน้ำหนัก ในการเอามุงใส่แล้วก็จะเอาหญ้ามาวางทางใน ความกว้างของพื้นที่ก็ประมาณ ของมุงที่สร้างไว้นะครับ ประมาณเมตรห้าสิบสูงเมตรห้าสิบ แล้วก็ยาวสองเมตรห้าสิบ ด้านบนผมก็เฮ็ดเพื่อไว้เพื่ออนาคตได้ยกออกไปข้างนอกจะได้มุง พรางแสงหรือบังฝนให้เพิ่นนะครับ แต่ว่าด้วย มันนี่จะเอาไข่มาแล้วก็เลยเลี้ยงด่วน ก็เลยจะเลี้ยงในร่มก่อนเป็นการทดลอง เสาก็เฮ็ดง่ายๆครับเอาไม้ยูคาตีไขว้กันนะครับ ทุกเสา ผมจะใช้นะครับกระเบื้องห้องนะครับเพื่อป้องกันมด พี่น้องที่มาเบิ่งแล้วอยากปรับใส่ก็ใส่ไม้ไผ่ก็ได้แต่ส่วนมากไม้ไผ่จะ เวลาตอกตะปูนะครับโดนๆไปเพิ่นอาจจะหลวม นะครับเพราะว่าช่วงปลายช่วงยังไม้ไผ่นี่เพิ่นจะกลวง แต่ช่วงโค่นต้นเพิ่นจะแข็งแรงอยู่ แต่ใช้ไม้ยูคาในที่ร่มนี่จะดีนะครับ ลงทุนไป ตะปูสี่นะครับ เครื่องกิโลตะปูสาม อย่างละเครื่องกิโลนะครับ ประมาณบ่ถึงหนึ่งร้อยบาทครับนี่ก็คือการเฮ็ดคอกไม้ยูคาไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นไม้ ขอมาครับพี่น้องครับ ขอน้ำพีน้ำน่องครับก็เป็นการลดต้นทุนท่านใดที่อยากเฮ็ดจังซี่ก็สามารถ เฮ็ดได้นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของ คอกผมเองช่อง Lamsamchannel ครับจะเลี้ยงตั๊กแตนให้พี่น้องได้เบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเพาะจังใด ไข่ออกแตกตัวจักมือจับคู่ไข่คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆครับ เพื่อให้พี่น้องได้นำไปปรับใส่ต่อยอดได้ท่านใดอยากเฮ็ดคอกในพื้นที่ ที่ว่างๆนะครับ สามารถเป็นรายได้เสริมของครอบครัว นี่ก็คือคอกของช่อง Lamsamchannel ก็คงขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาชมช่องก็เจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับซึ่งผมจะไปรับไข่จากอีกฟาร์มหนึ่งมาเลี้ยงในคอกนี้ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามให้ท่านติดตามไปเรื่อยๆนะครับจะได้เอาความรู้เรื่องเลี้ยงตั๊กแตนหรือเกษตรอย่างอื่นมาให้พี่น้องได้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับท่านที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะเลี้ยงตั๊กแตนให้พี่น้องเบิ่งสำบายดีทุกคนครับสวัสดีครับ